สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชจารย์วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดทั้ง สิบสอง ราศีเกิด ประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดตามรับฟังกันได้นะคะ ว่าดวงชะตาของคนเกิดทั้ง สิบสอง ราศีเกิด ในเรื่องของการงาน การเงินความรัก และสิ่งที่ควรระมัดระวังนะคะ มีเรื่องใดกันบ้างนะคะ ติดตามรับฟังกันได้ค่ะ สำหรับที่ต่อไปนะคะ เป็นลำดับของท่านที่เกิดราศีพฤษภค่ะเกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านอธิษฐานจิตค่ะ อาจารย์สับไพ่เก้าครั้ง เลือกไพ่สิบสองใบนะคะ ตามตำแหน่ง สิบสอง ภพจากราศีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มนะคะ หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จากนั้นเลือกไพ่สิบสองใบค่ะ คำทำนายนี้ค่ะเป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงค่ะ ว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีพฤษภท่านใด หากว่าท่านใดรับฟังอยู่แล้วก็ต้องการในดวงส่วนตัวเจาะในเรื่องของมุมมองเหตุการณ์ต่างๆ ในช่วงระยะเวลานี้สอบถามรายละเอียดการในดวงส่วนตัวมาได้ที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้ รวมทั้งท่านที่สนใจนะคะ ในเรื่องการเรียนรู้การอ่านไพ่ยิปซี เรียนรู้ง่ายเข้าใจง่ายใช้งานได้นะคะ อาจารย์ปูพื้นฐานให้ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นการทำนายเรียกใช้คำพูดที่เป็นบวก ให้แนวทางให้วิธีการผ่านไพ่ ใครสนใจหลักสูตรของอาจารย์ที่เรียกว่ายิปซีโค้ดนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ว่ามีทิศทางอย่างไร เพื่อให้ตัวเองเข้าใจดวงชะตาของตนเองได้มากขึ้นนะคะ ใครสนใจสอบถามเข้ามาที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้เช่นกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าไพ่ชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังจะเป็นอย่างไรค่ะ อาจารย์จะเรียงหน้าไพ่แถวบนหกแถวล่างหกตามตำแหน่ง สิบสอง ภพจากราศีค่ะ แต่ก่อนอื่นค่ะ เรามาทำความเข้าใจคนราศีพฤษภก่อนนะ เป็นชาวธาตุดินนะคะ ความเป็นดินเนี่ยหนักแน่น มั่นคง สุขุมรอบคอบ ใจเย็นทำอะไรก็ทำช้าๆนะคะ แต่ว่ามั่นคงชัดเจนค่ะ และนี่คือตัวตนของคุณที่เป็นธาตุกำเนิด ส่วนไพ่ประจำราศีคือไพ่พระหรือไพ่บาทหลวง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยชอบช่วยเหลือคน ชอบแบ่งปัน ชอบบอกอ้าเนี่ยค่ะไพ่ประจำราศีคุณนะคะ ชอบศึกษาหาความรู้ ใครมาขอความช่วยเหลือก็พร้อมจะช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รอบรู้ในเรื่องต่างๆนะคะ นี่ความเป็นชาวราศีพฤษภเลยนะคะ จากหน้าไพ่คุณด้วยนะคะใบนี้นะ โอเคค่ะ และนี่คือหน้าไพ่คุณในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนสิงหาคมค่ะ เราเริ่มต้นจากแต่ละตำแหน่งก่อนละกันนะคะ เริ่มจากตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ ตัวตนสถานการณ์ต่างๆ ช่วงนี้ค่ะ คุณได้ไพ่ชาริออต จริงๆ The Chariot เนี่ยเป็นไพ่ประจำราศีกรกฎ แต่ช่วงนี้ค่ะ เป็นไพ่ประจำตัวคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ หมายถึงสถานการณ์ต่างๆในครึ่งเดือนหลังนะ จะมีเรื่องความเหนื่อยใจอะไรบางอย่างที่คุณต้องลงมือทำ จะต้องมีเรื่องการเดินทาง มีการปรับการเปลี่ยนการแก้ไข อาจจะมีความเหนื่อยล้า จากสิ่งที่ต้องลงมือทำด้วยตัวเองบางครั้งหวังพึ่งใครไม่ได้จัดการลงมือทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองเป็นหลักนะคะและไพ่ The Chariot คือความสำเร็จเป็นอัศวินเป็นนักสู้ที่พร้อมเผชิญทุกอย่างนะคะตามลำพังเด็ดเดี่ยวค่ะพูดง่ายๆเหนื่อยหน่อยแต่ดูจากแนวรวมโดยรวมแล้วเนี่ยหน้าไพ่มีความสำเร็จค่ะนี่คือตัวตนของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะตำแหน่งเรื่องการงานการกระทำตำแหน่งที่สิบ หนึ่งถ้วยนั่นหมายถึงว่ามีโอกาสที่คุณจะรับหรือจะได้เริ่มต้นทำในสิ่งที่รักในสิ่งที่ชอบในสิ่งที่ปรารถนาอาจจะหมายถึงเรื่องของโอกาสด้านการงานหรือการกระทำจะมีเข้ามาค่ะมีใครบางคนหยิบยื่นให้ใครรองานอยู่ใครที่ยื่นเสนอโปรเจกต์ต่างๆอยู่มีโอกาสได้รับการตอบรับพบลู่ทางพบช่องทางที่ดีอะไรอย่างวางแผนในเรื่องของการงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือกำลังวางแผนจะโยกย้ายจะเดินทางจะติดต่อขอวีซ่าหรือเป็นเรื่องของการงานที่ต้องเกี่ยวข้องการเดินทางไปหลับแนวทางมีความสำเร็จและจะเหนื่อยหน่อยนะแต่มองว่าช่วงปลายเดือนทุกอย่างลงตัวทุกอย่างสำเร็จสิ่งที่คิดที่ปรารถนามีคน support ช่วยเหลือดูแลดวงชะตาเรื่องการงานหรือการกระทำอะไรก็ตามที่เรารออยู่มีความสำเร็จได้ทำในสิ่งที่ชอบในสิ่งที่รักเตรียมพร้อมรับความโชคดีหรือดวงการงานเปิดทางช่วงปลายเดือนได้เลยค่ะรายรับการเงินเนี่ยค่ะอาจจะเป็นดูเหนื่อยๆหน่อยนะตำแหน่งรายรับเป็นอัศวินดาบเหนื่อยที่ต้องติดตามเหนื่อยที่ต้องลงมือทำต่างๆเพื่อสร้างรายรับรายได้ระวังความใจร้อนหน่อยละกันนะคะจะพูดจะคุยจะเจรจาเรื่องการเงินใดๆอย่าใจร้อนช่วงนี้หลีกเลี่ยงในเรื่องของการให้คนหยิบยืมเรื่องเงินนะเพราะบางทีเราใจอ่อนไพ่พระเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีอย่าติดตำแหน่งเสียหายนะหมายถึงว่าบางครั้งจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือเราในเรื่องของการเงินและเราตามคืนไม่ได้เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ก็ทำด้วยความพอดีทำด้วยความสุขใจถ้ารู้สึกว่าการช่วยใครในเวลานี้ทำให้ตัวเองทุกข์ซะมากกว่าสุขก็ต้องหลีกเลี่ยงหรือปรับให้มันลงตัวแล้วกันนะคะเพราะไพ่พระบางทีใจอ่อนน่ะบทจะไม่จะไม่สุดท้ายคุณก็ต้องแบบช่วยทุกทีแล้วกลายเป็นว่าคุณเอาภาระหรือเอาปัญหาคนอื่นมาเป็นปัญหาตัวเองระมัดระวังเรื่องนี้นะคะเราจะอึดอัดใจไม่กล้าพูดอย่างเงี้ยค่ะเรียกได้ว่าแบกรับการช่วยเหลือจากคนอื่นซึ่งเรื่องเงินระมัดระวังการสะดุดได้นะคะรอบคอบเรื่องการใช้จ่ายในการเงินหน่อยนะคะแต่ถ้าเดินทางไปติดต่อเรื่องการงานหรือไปเจรจาเรื่องการเงินหรือตกลงอะไรที่เกี่ยวข้องการเดินทางแนวทางมีความสำเร็จเงินจะมีเข้ามาปลายเดือนคุณจะเห็นเลยค่ะว่าลู่ทางต่างๆในการที่คุณประสานงานหรือวางแผนเอาไว้เกิดความลงตัวแต่ต้องระวังเรื่องการช่วยการ support หรือมีคนมาขอความช่วยเหลือและคุณจะไม่ได้คืนนะความรักคนมีคู่ค่ะสามถ้วยเป็นช่วงเวลาของการเติมเต็มกันให้ความสุขกันอึดอัดใจกันไม่เข้าใจกันช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนทิศทางลงตัวเปิดใจคุยกันได้นะคะอาจารย์มองว่าจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นมีบางสิ่งบางอย่างทำร่วมกันและเกิดความลงตัว คู่หูคู่คู่ธุรกิจแบบนี้ค่ะจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะที่อึดอัดก็จะคลายลงที่กังวลก็จะผ่านไปได้หรือจะมีอะไรที่มันดีๆขึ้นภายในครอบครัวค่ะคนโสดพบรักจากการเดินทางหรือกำลังเดินทางไปหาคนรักหรือถ้าเดินทางเมื่อไหร่ก็จะมีเรื่องดีๆด้านความสัมพันธ์เกิดขึ้นหรือคนรักคุณกำลังเดินทางมาหาก็ได้นะคะก็เรียกได้ว่าความรักคนโสดค่อนข้างลงตัวทีเดียวค่ะมีความสุขลงตัวนะจะเรียกว่ารักแบบอาจจะมีข่าวดีจากการเดินทางและก็เป็นข่าวดีที่คุณรอคอยในเรื่องของความรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะความรักค่อนข้างโดดเด่นเป็นรักที่สมปรารถนารอมานานไม่ได้คุยไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ช่วงนี้ละค่ะจะเป็นที่เป็นช่วงเวลาที่ความรักเติบโตก้าวหน้าได้พัฒนาความสัมพันธ์ค่ะสิ่งที่ต้องระวังสุขภาพร่างกายบอกเลยค่ะสุขภาพนี่มันข้างต้องแบบระวังหน่อยละกันนะคะชาวราศีพฤษภถ้ารู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่มีเจ็บปวดมีปวดเมื่อยตามกระดูกสันหลังเส้นเอ็นข้อต่อหรือว่ากล้ามเนื้อต่างๆรีบหาหมอโดยด่วนค่ะเพราะบางทีเราทำงานเยอะเราวิ่งเต้นเราต้องทำอะไรหลายอย่างและไม่ได้พักผ่อนร่างกายระวังความเหนื่อยล้าระวังปลายประสาทอักเสบระวังในเรื่องของข้อต่อเส้นเอ็นต่างๆการเดินทางต่างๆอย่าใจร้อนถ้ารู้สึกอ่อนเพลียต้องพักผ่อนเติมเต็มให้ตัวเองค่ะแล้วก็เติมเต็มความมั่นใจวางแผนเรื่องการงานและอาจารย์มองว่าทุกอย่างลงตัวในช่วงปลายเดือนค่ะทั้งเรื่องการงานการเงินความรักแต่สุขภาพต้องบริหารจัดการดีๆแล้วก็เรื่องของการเงินระวังเรื่องคนที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือทำด้วยความพอดีที่เราสุขใจค่ะและนี่คือดวงชะตาโดยรวมนะคะของคนที่เกิดวันราศีพฤษภในช่วงครึ่งหลังเดือนสิงหาคมฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักนะคะแล้วกลับมาพบอาจารย์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ